บ่าวทีสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางเลขเด็ดฮานอยนะครับฮานอยเลขเด็ดประจำวันเสาร์ที่ 17 นะครับมกราคม 69 นะครับทางช่องเลขเด็ดบ่าวทีนะครับผมเนาะตามมาต่อสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับซึ่งฝั่งนี้ฮานอยเด่น 3 ตัวนะครับผมเนาะนะครับก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีนะพี่ๆสมาชิก FC ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะนะครับตามมาต่อในสมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับแล้วก็ผมเน้นพี่ปกวีด้วยสำหรับเมื่อวานเนี่ยนะครับสำหรับเด่น4ผมนี่ไม่ลงเลยขออภัยสมาชิกไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับผมพี่ปกวีนี่จุกเลยเมื่อวานนะครับผมขอสรุปผลก่อนนะครับผมใจร่มๆนิดหนึ่งเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1ใจด้วยนะสมาชิกเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1ใจด้วยนะครับเมื่อวานนี้274นะเมื่อวานนะสรุปผลกันก่อนนะครับผมก็พยายามลงคลิปทุกวันในสมาชิกเนื่องจากวันไหนที่นะครับมีธุระเยอะอาจจะลงสายหน่อยนะครับก็ขอบคุณที่สมาชิกที่ทักถามนะครับผมเนาะนะครับเทียบเคียงสีหน่อยเนาะมีนอยกิจเนาะพิเศษนะปกติแล้วก็ VIP นะครับผมเทียบเคียงสีหน่อยนะครับผมเป็นมัดรวมนะครับผมไม่ได้แยกหน่อยนะครับผมนอยกิจเมื่อวานนะครับ14288เนาะพิเศษนะ92028ปกตินะ12889แล้วก็ VP 39369เนาะสำหรับ VP เมื่อวานนะครับนะครับมาดูกันนะสมาชิกนะครับสำหรับกาชาดนะ629นะ21มีไหมนะครับ29 29 21มาชุดนี้นะสมาชิกชนกล้องนิดหนึ่ง29เนาะกาชาดนะ29แล้วก็21นะกาชาดชุดนี้นะครับอันนี้กาชาดเนาะนะครับ29 21 629นะครับแล้วก็21นะครับอันนี้คือกาชาดนะครับผมและนอยกิจอ่ะ14288 42ไม่มีนะครับถ้าว่าตัดคู่อย่างนี้หันมา42นะในตัวเด่นนี่นะครับผมเนาะนะครับพัดมาตัวเด่นนี่ก็มา42แหละนะครับผมเอานะครับไม่มีนะในชุดจับคู่เด่นนะไป45 46 48เลยนะครับ88ไม่มีนะพิเศษ920 920นะครับมาชุดนี้ในตัวนี้เลยพิเศษเนาะนะครับมาชุดนี้เนาะนะครับ มาชุดนี้ แล้วก็28นะครับในตัวเด่น274เนาะอันนี้28นะไม่ลงนะครับเด่น2ลงนะครับเด่น2ลงนะครับผมอันนี้ก็2ลงเนาะนะครับปกติ128อีกนะครับ128นี่29 20 21เนาะแล้วก็89ไม่มีนะครับ7 4 2 2 4 7อันนี้ไม่ลงเลยนะครับผมอันนี้ก็ไม่ลงนะครับเอานะครับก็ทำเต็มที่ลักษณะเมื่อวานนะครับมาเฉพาะพิเศษ20นะครับผมนะครับแล้วก็ กระชาติเนาะนะครับไป2921สำหรับกระชาติก็ดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีด้วยนะครับสำหรับเลขวิ่งผมนะพี่โพพีไม่ลงขอไปสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานวันนี้ตามกันต่อนะสมาชิกนะครับสำหรับในทาง เลขเด็ดฮานอยนะครับคัดคือเก่าเด้อสมาชิกที่ชอบแค่ไว้จดไว้นะครับเป็นสูตรเป็นแนวทางเนาะนะครับตามกันต่อเดี๋ยวมาเน้นพี่ปกวีคือเก่านั่นแหละนะครับผมเนาะ เลขเด็ดฮานอยนะครับ ตามกันต่อวันนี้วันที่17นะครับ รัฐบาลไทยด้วยวันนี้นะครับขอให้สอบผ่านทุกๆวิธีนะครับ เลข เลขเด็ดฮานอยนะวันที่17นะ ทับ มกราคม69เนาะนะครับคัดแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนาะ จะชอบแคปไว้จดไว้นะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยนะ มาดูในตัวเด่นนะครับสำหรับสายออกกำลังกายเนาะ เด่น3ตัวนะ เด่นผมเด่นนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ2 3 8นะสำหรับตัวเด่นวันนี้นะตรงใจหรือเปล่าตรงใจแคปเลยนะครับบางทีเข้ามาเป็นคู่นะครับผมสำหรับ เด่นตัวเดียวพี่โปรฟีเดี๋ยวผมมาเน้นนะครับเดี๋ยวเขียนในชุดจับคู่ก่อนบางทีเนี่ยสำหรับใน3ตัวนี้บางที จับคู่ได้เหมือนกันในมาเช็คนะครับเนาะนะครับแล้วตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับเด่น2เนาะ27นะ28 29สำหรับเด่น2และเด่น3อ่ะ34 35 36นะครับและเด่น8อ่ะ84 85 86นะครับสำหรับเด่น8เนาะนะครับเบิ้ลนะครับสำหรับเบิ้ลวันนี้นะครับผมเนาะนะครับ 22 88นะครับอันนี้2288นะสลับแนวทางเบิ้ลวันนี้เด้อนะครับตรงใจมาตรงใจแคปเลยนะครับ เกือบจะหลุดขอบเขียน มาดูในชุดตัวเน้นนะครับสำหรับในชุดจับคู่เด่นเนาะนะครับผมเด่น2เนาะมี27 28 29นะสำหรับเด่น2ผมเน้นนะครับ28 82เดินทางไปอย่าลืมมาทางกลับในมาชิกจะปลอดภัยและเด่น3 3 4 3 5 3 6นะครับผมเน้น3 6 3นะครับสำหรับเด่น3ระวัง9นะเนาะช่วงนี้ นะครับเพื่อกระดกหัวถ้าเด่น8อ่ะ8 4 8 5 8 6นะครับผมเน้นนะครับสำหรับเด่น8 8 5 5 8นะครับผมเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะครับจะปลอดภัยเนาะ บางทีต้องระวังในตัวรองด้วยนะสมาชิกเบิ้ลนะวันนี้2288สลับแนวทางเบิ้ลนะครับผมเนาะอ่ะแคปเลยนะครับสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวนะขอให้มาในตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวเนาะ3ตัวเด่นนะครับ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับผมเนาะนะครับ โอ้โหสูตรนี้7 4 4นะครับมีเบิ้ลเลยนะครับสูตรนี้เนาะแล้วก็8นะ5 5นะแล้วก็9นะครับ6 6นะครับผมตรงใจไหม นะครับตรงใจแคป นะครับสายมีนั่งยางนะครับเอา2ที่นั่งก่อน นะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับสำหรับ เลขวิ่งผมสำหรับพี่ปกวีวันนี้นะครับ238ในสมาชิก238 832เนาะบางทีเข้ามาเป็นคู่นะต้องระวังด้วยสามารถ จับคู่ได้คือกันนะครับผมสลับในตัวเด่นอ่ะวันนี้นะครับผมเน้นนี่นะครับพี่ปกวีสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะนะครับ เน้นที่2นะครับบวก3นอนะครับผมเด่น2นะวันนี้นะครับ238พี่ปกวีเนี่ยผมเน้นที่2วันนี้นะครับดูที่2จะลงอีกไหมสำหรับวันนี้นะครับ นะครับถ้า2ก็จะมี27 28 29สำหรับเด่น2นะครับอย่างมาชิกถ้าเด่น3ก็มี34 35 36เนาะถ้าเด่น8ก็มี84 85แล้วก็86สำหรับเด่น8เนาะนะเบิ้ลวันนี้นะ744 855แล้วก็966นะสำหรับสูตรนี้นะครับผมเนาะนะครับยังไงขอให้มาสอยนั่งสายนั่งสลับวันนี้นะสมาชิกก็ถือว่าคาดแล้วนะสมาชิกนะครับผมก็2288เนาะสำหรับแนวทางเบิ้ลวันนี้อ่ะนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกด้วยนะขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไปด้วยกันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นกันสำหรับแนวทางเลขเด็ดฮานอยนะครับเจอลงคลิปเป็นประจำทุกวันนั่นแหละนะสมาชิกนอกจากช่วงไหนที่ผมมีธุระนะอาจจะลงสายๆหน่อยก็พยายามจะลงเนาะนะครับผมอ่ะนะครับ ไปสู่เป็นทางนะแนวทางมีเข้ามีหลุดสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเด้อนะครับผมโชคดีไปของทุกคนไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ